นี่ครับที่โรงแรมช้างบุรีนะครับ วันนี้จะเป็นวันที่เราออกจากเกาะช้างครับ วันนี้เราจะพามาดูทะเลที่เกาะช้างนะครับวันสุดท้ายแล้ว นี่ครับช้างบุรี อันที่จริงไม่ได้ถ่ายลงนะถ่ายให้ดูเป็นความทรงจำเฉยๆ นี่นะฮะ อันนี้ไม่ได้ถ่ายไว้ลงนะถ่ายไว้เป็นความทรงจำเฉยๆ นี่ครับนี่เป็นสระว่ายน้ำ ไหนอะป้าอุ ป้าอุ วันนี้ ดูอยู่ นู่นครับโอ้น้ำลดกว่าเมื่อวานอยู่ นี่
ระวังลื่นนะอุ้ยมีปูด้วยไปดาว
มีปูด้วยนะครับ